เฮ้ย สวัสดีแบงค์ด้วย ใช่ปะแบงค์ปะ แบงค์ที่ฝึกงานด้วยกันนะ ไอ้แบงค์อะ ดีครับปายดีครับ ดีครับด้วย สบายดีเปล่าแบงค์ เอา ทานหมด ขุด เออเออเออ เออเออเออ จบละ เศร้า หาย กดแอดนะคะเพื่อที่จะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ แคนที่ดีคือแคนดี้บิง ตื่นมาตั้งแต่เช้าแม่บ่นตั้งแต่เช้าเลยครับ ฝนตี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  เพิ่งมาจ้า วันนี้มีปาร์ตี้เล็กๆวันแม่จ้า สุขสันต์วันแม่นะครับทุกคนแล้วก็สุขสันต์ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับ ดูมันไม่เคยใส่ใจ ที่จริง อุ้ย สวัสดีพี่ปอนด้วยนะครับสวัสดีพี่ปอนสุขสันต์วันแม่ครับพี่ปอนขอให้พี่ปอนสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้สนามบุรีรัมย์พี่ปอนขึ้นโพเดียมอันดับที่1ครับ สวัสดีวันแม่ปอปอสวัสดีครับพี่ปอปอ นี่กำลังจะออกไปเที่ยวพี่ปอน happy วันแม่จ้าทุกคนปอปอคนรอมาแล้วมาแล้ว พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อปายครับ เช่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะตอนนี้ยังอยู่ขอนแก่นอยู่เลยจ้ะ ว้าว มีคนคิดถึงปอปอด้วย ปอปอที่แปลว่าปลายปลายแน่นอนชัวร์ชัวร์ปั๊บ สรุปแล้วปอปอแปลว่า ปายปายแน่นอนไม่เชื่อถามทุกคนดูเลย อาจดูเหมือนไม่เคยใส่ใจ เหมือนแว่วๆจะมีงานปลายๆกับพี่ปังปอนด้วยนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะ จ้า พร้อมใจกันพิมพ์มากเลยนะจ๊ะ ไม่ทันได้ทาลิป อาจจะเหมือนไม่เคยใส่ใจ แต่งหน้าจ้าแต่ไม่มีลิปจ้า23เจอกันนะฮะเจอกันครับ ทุกคนไม่ได้แกล้งนอนครับ อุ้ยอะไรตกเนี่ย แม่พาแม่เบนไปทานข้าวที่ไหน พี่ปอนหัวล้อเฉยอ่ะโตโตโต ปอปอสุดหล่อ หล่อที่สุดเลย spoil งานเซอร์ไดหน่อย spoil งานเซอร์ไดเลย เชียร์ปอปอข้างสนามเลยนะ ขอบคุณนะ นักข่าวมา เน็กซี่ เน็กซี่เขาไม่ใช่นักข่าวเขาคือทีมไลฟ์สดคือทีม OB คือเขาชอบ ไหนอะ มาส่งคำขอเข้าร่วมมาเลยใครอยากจะมาสัมภาษณ์เน็กซี่ คุณเน็กซี่อยากเข้าร่วมไลฟ์ไหมครับคุณปังปอนอยากเข้าร่วมไลฟ์ไหมครับเชิญได้นะครับ พอดีครบทีมพอดี อาจดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจ เจอกันสนามบุรีรัมย์ใครจะมาสนามบุรีรัมย์ บ้างจ๊ะ มาเจอได้กับเน็กซี่คุณปังปอนคุณมิย่า แล้วก็มีคุณเต้ยรถถาดด้วยนะครับ ทีมงานของเราเอง มีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอนจ้ะ แต่งตัวไปไหนแต่เช้าตอนนี้ก็เพิ่งตื่นแต่เช้าไง แม่บ่นตั้งแต่เช้า วันแม่ก็เลยต้องพาแม่ไปกินข้าวหน่อยนิดหน่อย เจอกันบุรีรัมย์ครับทุกคน หล่อมากดูหล่อมากหัวทรงผมเนี่ย ไปละเดี๋ยวมาใหม่ถ้ายังอยู่จะมาไลฟ์ด้วย ได้โอเคเดี๋ยวรอพี่ปอนนะครับเดี๋ยวรอพี่ปอนเพื่อมาเป็น เขาเรียกว่า เพื่อมาช่วยต่อลมหายใจของด้อมเราครับเพราะว่าตอนนี้ ด้อมเราอะคือปายหล่ออยู่แล้ว แต่ก็ขาดพี่ปังปอนที่หล่อกว่านิดนึง เพื่อมาช่วยให้พี่ๆทุกคนได้มีลมหายใจต่อครับ นี่รูปภาพหรือคนหล่อ คนหล่อครับ จ้า ไม่ต้องมาปลายก็ ปลายนั้นพูดความจริง ใช่ไหมต่อลมหายใจแม่แม่ ไม่เป็นไหนวะ ยินดีกับรางวัลด้วยโอ้โหเมื่อวานอุตส่าห์ไปแอบรับรางวัลนะ ไปแอบรับรางวัลแบบเงียบๆเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นงานของหม่อม จำชื่อไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าขอเป็นงาน private นิดนึงแล้วก็เออได้ครับไม่เป็นไรอาจจะมีแค่ผู้ติดตามกับครอบครัวไปสักนิดสักหน่อย แล้วคราวนี้พอไป เจอพี่ๆมารออยู่แล้วก็เดี๋ยวขอให้พี่ๆครอบครัวของเราเข้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลแรกที่เราได้รับ เราก็เลย หยอกหยอก หยอกเข้าไปแต่เขาใจดีมากให้เราเข้าไปด้วยนะ พี่ของเล่นคิดถึงปอปอคิดถึงจ้า เออใช่ปะ เป็นรางวัลแรกของครอบครัวเรานะครับ แล้วก็พี่ๆในบรรดาครอบครัวเขาก็เลยมาให้กำลังใจเราเยอะมากยังไงอยากจะขอให้พี่ๆทุกคน พี่ๆที่อยู่ข้างหน้า ช่วยหาที่นั่งให้เขาหน่อยได้ไหมครับ แล้วเขาก็เลยหา ที่นั่งให้เลย น่ารักมาก ครอบครัวใหญ่มากนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย มีอีกเยอะ เขารู้ได้ไงเมื่อวานเราแอบเกริ่นๆว่าเรามีงาน อยู่แถวตู้สีแดง มันยังไม่ถึงกลางเดือนนะครับตอนนี้แค่ต้น แค่เสี้ยวเดือน ยังไม่ถึงกลางเดือน มีเซอร์ไพรส์อีก เยอะแยะ ใช่บางคนรู้พร้อมน้องนี่แหละน้องเพิ่งลงประกาศปั๊บ ไม่มันจะมีน้องที่เขาบอกมาเขาก็เลยเห็นเขาก็เลยมาเพราะอยู่ใกล้ๆแถวนั้น เออ น้องเพจแม่ประนามใช่ใช่ใช่ นี่เบสิกอันนี้ไม่ใช่อยู่ในหนึ่งความเซอร์ไพรส์นะ แต่มันเป็นสิ่งที่ เราอยากจะให้ คนที่จ้างงานเราอะเป็นคนโพสต์ก่อน ยินดีกับทุกรางวัลขอบคุณครับ อาจจะมันไม่ค่อยใส่ใจ รอลุ้นเซอร์ไพรส์จ้ะรอลุ้นเซอร์ไพรส์ เอาบุญมาฝากขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ สักพักเราจะพาเอ้ยเดี๋ยวไปให้แม่อวยพรวันแม่ก่อน แม่ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่แม่ลองอวยพร วันแม่ให้กับลูกๆทุกคนทั้ง 2,100 ท่านหน่อยครับ
วันนี้วันแม่เนาะเอาตั้งดีตั้งดีเดี๋ยวแม่ไม่สวย วันนี้แม่ต้องสวยอุตส่าห์หายแม่ไง
เอา
อยากอวยพรให้ลูกเท่าไหร่นะ 2,000 กว่าใช่ไหม
แล้วก็หลายๆคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สด
นะคะ จงทำทุกวันให้เป็นวันแม่นะคะอย่าทำแค่วันนี้เป็นวันแม่วันเดียวนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคน รักแม่ให้มากๆนะคะ เพราะว่าแม่ พูดถึง คือนับเวลาถอยหลังลูกก็คือเดินหน้าประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต่างคนต่างรักกันนะดูแลกันและกัน ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุข
ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุข
ใช่ แม่ทุกคนอ่ะรักลูกๆอยู่แล้วล่ะรักลูกอยู่แล้วล่ะทุกคนเลยรักโดยไม่มีข้อแม้ รักนะ
รักนะจ๊ะรักแม่เหมือนกันนะจ๊ะ
โอเค
อันนี้คือคำอวยพรจากคุณแม่นะครับผม ที่มอบให้กับโอ้ย
โอ้ยหนอ
จักเบิงหยัง
ก็ดูไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนาะ
สุขสันต์วันแม่ครับ
ทำไมเสื้อสีฟ้าเลยเหรอ
ไปหาเสื้อที่มันลงตัวเจอ
ดีแล้วแหละมีเสื้อใส่อ่ะ
โอ้น่าเศร้ามาก
ทำไมอ่ะ
หนูไม่มีแม่แล้วขอไหว้แม่เป็นแทนนะคะ
ได้
ใช่ขอ
รักนะดูแลตัวเองดีๆลูกดูแลสุขภาพด้วย
ให้แม่เบนเป็นตัวแทนแม่นะครับ อวยพรให้ลูกสะใภ้หน่อยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันไม่ขลังลูกอวยพรแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันไม่ขลัง
รักตลอดเวลา
ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะลูก
ไปแล้ว ให้แม่อวยพรให้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวจะไป เอาดอกกุหลาบมาไหว้แม่ โอ้ดอกไม้
<laughs> อย่า พูดดอกไม้ให้มันถูกดอกมะลิ
เฮ้ยแม่นี่ไง ดอกมะลิ นี่ไง นี่ไงรางวัล ตอนแม่ปีนี้ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอะไรที่จะมอบให้แม่นะครับ ผมมีแค่รางวัลที่บอกว่าเป็นคนบันเทิงดีเด่น นี่
<laughs> ไหนมาดูสิ
มอบให้กับแม่ไปเลย
อ๋อ
โอ้
สวยงามมากสวยงามมาก
ว้า
อันนี้สวยงามมากเลย ใช่ไหม รูปพระพิฆเนศ
ใช่ รูปพระพิฆเนศจ้ะ
รูปพระพิฆเนศสวยงามมากแม่ไม่เห็นนะก็เพิ่งเห็นตะกี้นี่
ไม่เห็นเหรอ
เพราะว่าแม่ไหว้พระไหว้อะไรแล้วตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
ใบประกาศก็มีจ้ะ
เอาขึ้นไปไหว้กับเพื่อนอยู่ข้างบนไหมหรือว่ายังไง เห็นไหม
ไม่มีที่ไว้
นี่แม่ต้องเอาเก้าอี้เอาอะไรขึ้นไปเก็บนะ ตะกี้แม่ดูคลิปแล้วมันมีรางวัลอะไรอีกอยู่อันหนึ่งที่มันหาไม่เจออยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลงไปไว้ที่ไหนเอาไปไว้ข้างบน น่ะเห็นไหมอยู่ข้างบนเอาไปเรียงกันไว้อันนี้ก็น่าจะอยู่ข้างบนเหมือนกัน
เหรอ
อยู่ข้างบนยังได้อีกหลาย ได้เยอะ พ่อแม่ตั้งไว้ห่างกันอยู่ ตั้งไว้ห่างๆเห็นไหม
ไปเที่ยวแบบเฉียงบ้างสนุกนะ ใช่ใช่เพิ่งรู้ว่า เราดูคลิปเฉียงแหละก่อนที่เราจะไปลาว เพิ่งรู้ว่าเป็นเฉียงที่นั่งอยู่ข้างหลัง
อะไรคือเสียงอ่ะ
คนที่รับรางวัลข้างหลังลงไปแม่เขาชื่อเฉียง แล้วเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเขาเป็น TikToker นักทำคอนเทนต์ เห็นเขาไปเที่ยวเยอะแยะ สนุกมาก โอเค เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆจะมี วันแม่ของ CNP เจอช็อปออนไลน์นะจ๊ะ เจอกัน บ๊ายบาย